สวัสดีค่ะ Rammy DIY ค่ะ วันนี้จะพาทำกระทงหอมหัวใหญ่แบบง่ายค่ะ ติดตามรับชมได้เลยค่ะ วัสดุของเราก็จะมีหอมหัวใหญ่แล้วก็กระทงนะคะ ฐานกระทงเราใช้เจ็ดนิ้ว วิธีทำเราก็จะนำมีดมาผ่าหอมหัวใหญ่หนึ่งหัว เราจะผ่าทั้งหมดหกซีกด้วยกันนะคะ เราจะเริ่มผ่าตรงกลางออกก่อน แล้วก็ผ่าซีกที่สองก็คือทำเป็นสามชิ้นนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้หกซีกพอดีนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาแกะกลีบหอมหัวใหญ่ออกก่อนนะคะ โดยเราจะแบ่งเป็นชิ้นเล็ก ชิ้นกลาง ชิ้นใหญ่ค่ะ เราจะใช้หอมหัวใหญ่ทั้งหมดสองหัวด้วยกันนะคะ นำมาผ่าชิ้นแล้วแยกออกเป็นชิ้นกลางชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ค่ะ เมื่อเราทำการแยกเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ เราก็จะนำกลีบของหอมหัวใหญ่ชิ้นใหญ่ๆ เราจะนำมาทำกลีบกระทงก่อนนะคะ โดยวิธีการทำเราก็จะนำกลีบหอมหัวใหญ่อันใหญ่ๆนะคะ มาวางไว้ด้านข้าง แล้วเราก็ใช้ไม้ปักไว้ด้านข้างนะคะ โดยเราจะวางให้ปลายแหลมๆอยู่ด้านในนะคะ แบบนี้นะคะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ เพราะว่าตอนที่ถ่ายทำพี่แรมก็ลืมมองดูกล้องนะคะ ว่ากล้องเนี่ยไม่ไม่ได้จับในส่วนภาพที่เราจะกำลังติดกลีบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำกลีบโดยการนำมาวางไว้ด้านข้างของขอบกระทงค่ะ แล้วเราก็ใช้ไม้ปักไว้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เราจะใช้กลีบอันใหญ่วางด้านในก่อนนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ใช้หมุดปักไว้นะคะ ค่ะ เราก็จะได้กลีบกระทงด้านในประมาณนี้นะคะ ต่อมาเราจะทำกลีบกระทงชั้นที่สองนะคะ เราก็นำกลีบ เอ่อของหอมหัวใหญ่ที่อยู่ในระดับกลางๆนี้นะคะ นำมาวางสับหว่างกันค่ะ นี่ค่ะ โดยให้ปลายแหลมๆอยู่ตรงกลางระหว่างแต่ละกลีบนะคะ ค่ะ เราก็จะวางสับหว่างกันไปเรื่อยๆนะคะ จนล้อมรอบเป็นวงกลมค่ะ ค่ะ เมื่อเราติดกลีบกระทงชั้นที่สองเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาชั้นที่สาม เราจะนำกลีบเล็กสุดมาวางสับหว่างกันค่ะ ประมาณนี้นะคะ โดยกลีบเล็กสุด เวลาที่เราวางก็คือเราก็จะวางอยู่ด้านล่างของกลีบนะคะ แล้วเราก็ใช้หมุดปักไว้ค่ะ กลีบอันเล็กสุดก็จะ ลดหลั่นกันลงมาพอดีนะคะ ก็จะทำให้ตัวกระทงสโลปกันพอดีค่ะ ก็จะเกิดความสวยงามขึ้นนะคะ ตอนที่ทำนี่นะคะ พี่แรมก็แสบตานะ ช่วงนี้ก็คือแสบตามากๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากให้แสบตาเพื่อนๆก็นำกลีบของหอมหัวใหญ่ไปแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ลดอาการแสบตาได้นะคะ เพราะว่าในหอมหัวใหญ่เขาจะมีน้ำมันหอมระเหยที่แบบว่าส่งกลิ่นแรงมากๆนะคะ จะทำให้เราแสบตาได้นะ เพื่อนๆก็นำไปแช่น้ำก่อนก็ได้นะคะ ค่ะ โอ้โห อันนี้กว่าจะเสร็จนะ โอ้โห พี่แรมแบบว่าแทบจะร้องไห้เลยนะ เพื่อนๆก็ระมัดระวังในการทำด้วยนะคะ แต่ว่าทำออกมาแล้วเนี่ย กระทงของเราก็จะ ออกมาสวยนะคะ ก็แปลกดีนะคะ เราก็นำดอกไม้มาวางตรงกลางค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีดอกไม้หลายๆชนิดนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำมาทำได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ วิธีการทำกระทงแบบง่ายนะคะ โดยใช้วัสดุในห้องครัวค่ะ ทำได้ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากค่ะ คลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ สวัสดีค่ะ